ตอนนี้นะครับผมก็ได้พ่นไอ้สีสเปรย์ที่เคลือบแทนการทากาวเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้พ่นไปทั้งหมดสามชั้นนะครับผมก็จะเห็นได้ถึงความเงาของหมวกใบนี้เลยครับ ต่อไปคราวนี้ผมก็จะลงสีเงินนะครับ เป็นนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูสี จะเป็นสีสูตรสเกลนะครับผม นี่ครับ อืม อันนี้จะออกเป็นแนวสีเหล็กๆเลยนะครับคราวนี้ตอนแรกอะผมว่าจะทำไอ้ตรงที่เป็นส่วนสีเทาอะให้เป็นแบบเทาปกติแต่คราวเนี้ยไหนๆก็เป็น เอส เอส ซี แล้วก็อยากให้มันดุๆหน่อย ก็เลยจะเอาให้มันเป็นสีเหล็กนะครับ พอพ่นเสร็จคราวนี้ก็จะพ่นสีแดงนะครับ นั่นก็คือเคลียร์แดงของ Paris Studio นะครับ เดี๋ยวไปรอรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงขั้นตอนทำสีแดงนะครับ แดงผมจะใช้ออกแนวโทน Iron Man นะครับผม แต่ซึ่งที่เห็นคล้ำๆนี้เพราะว่าฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมถูให้ดู เนี่ย แดงมันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า โอเค ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการกันสีแดงนะครับ แล้วสีดำเดี๋ยวจะพ่นสีดำนะครับ ส่วนสีดำผมจะใช้เป็นดำด้านนะครับ จะไม่ใช้ดำเงานะครับ เพราะว่าสังเกตผมสังเกตส่วนใหญ่มาสค์ไรเดอร์ส่วนส่วนมากอ่ะจะสีดำจะเป็นสีดำด้านนะครับ ผมดำเงาจะมีเฉพาะนิดหน่อยไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวรอรับชมตอนพ่นสีดำเสร็จกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมจูเนียร์อีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากหายไปเป็นเดือนนะครับ ก็จะมาแจ้งก่อนนะครับว่าที่หายไปนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะไปทำโครงงานพิเศษของทางมหาลัยนะครับ เพราะว่าใกล้จบแล้ว แล้วก็เป็นปีสุดท้ายด้วย ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาทำพวกชุดนะครับผม แต่ก็มีทำไว้บ้างนะครับ แต่แค่แบบไม่ค่อยได้อัพคลิปลงนะครับ ถ้าท่านไหนที่ติดตามผมในช่อง YouTube นะครับ แล้วแบบว่าไม่ได้ติดตามผมในช่อง Facebook ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ส่วนตัวที่เอาไว้ลงผลงานนะครับ ให้อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมก็จะสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าใน แต่ละอาทิตย์ในแต่ละวันนะครับ ผมมีผลงานอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ เผื่อแบบว่าท่านที่ติดตามบางคนยังไม่รู้นะครับว่าผมมีช่องทางติดตามเพิ่มเติมนะครับผม มาในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปของ Mask Rider Faiz S I C Part ที่สองนะครับผมก็หลังจากทิ้งทิ้งไปประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ที่จริงอ่ะผมถ่ายอะไรไว้หมดแล้ว หลังจาก อัพลง อี พี แรกเสร็จอ่ะผมก็เพราะว่าไอ้หมวกเนี่ยผมทำภายในสองวันเสร็จ แล้วก็แค่แบบว่าไม่มีอารมณ์ตัดนะครับ แต่ถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว แล้วก็ถ่ายตอนปิดไปเรียบร้อยนะครับ แต่คราวนี้ ก็ผมได้มาถ่ายคลิปปิดใหม่นะครับ เพราะว่าคลิปปิดเดิมอ่ะมัน ไม่ได้บอกสาเหตุนะครับ ก็เลยมาบอกสาเหตุไปด้วยเลย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูหมวกของ Mask Rider Faiz S I C พร้อมกันได้เลยนะครับ พบกับหมวกของ Mask Rider Faiz S I C นะครับ ฉบับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ หมุนโชว์หนึ่งรอบนะครับ เป็นพิธี ก็ไอหมวก Faiz เอส ไอ ซี เนี่ย ผมอะทำเสร็จตั้งแต่วันแรกที่ลงคลิป อี พี แรกเลย ถ้าท่านไหนที่ติดตามผม ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็จะรู้เลยว่าพอผมลงคลิปเสร็จอะวันต่อมาผมทำหมวกเสร็จทันที แต่แค่แบบว่าไม่ได้ตัดคลิปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเลย ก็เลยแบบว่าคลิปนี้ก็เลยมาทั้งถ่ายใหม่ แล้วก็มาอธิบายว่าผมหายไปไหนนะครับ โอเค มาต่อในเรื่องของส่วนหมวกนะครับ ในส่วนสีแดงนะครับ ผมลงเป็นแบบแดงเมทัลลิกนะครับผมจะเงาเงาส่วนสีเงินก็จะเป็นเงินโลหะนะครับ ก็เวลาโดนแสงก็จะสะท้อนแล้วก็ออกแนวแบบเหล็กๆเลย แล้วก็ส่วนสีดำนะครับ ผมลงเป็นดำด้านนะครับ ตอนแรกลงเป็นดำเงาแล้วก็พ่นเคลียร์ด้านนะครับ ให้เป็นดำด้าน เพราะว่ามันจะได้ตัดกัน เพราะถ้าเป็นดำเงาอ่ะเวลา ถือหรือจับบ่อยๆอ่ะมันจะเป็นรอยนิ้วมือเรา คราวนี้ผมก็เลยแบบว่าตัดปัญหาโดยการทำเป็นแบบดำดำด้านมากกว่านะครับผม แล้วก็ส่วนดวงตา ส่วนดวงตานะครับ พอสะท้อนกับแสงนะครับ ก็จะดูเงาๆ เพราะว่า มันเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ ซึ่งวิธีการทำแผ่นไอส่วนดวงตานะครับผมก็ผมได้บอกอธิบายไปแล้วในของส่วนของ Mask Rider Kuuga อี พี ที่สองนะครับผม แต่ถ้าท่านไหนอยากดูแบบว่าชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่แบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับผมสำหรับการทำในส่วนของแผ่นดวงตาอะคริลิกนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้รอติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็มาส่วนของ detail ดวงตานะครับ ตอนแรกอันนี้จะเป็นเวอร์ชันสองนะครับ เวอร์ชันแรกผม จะเป็นแบบเวอร์ชันโค้งๆเหมือนแบบ ตามในซีรีส์ปกติทั่วไปเลย แต่คราวนี้รู้สึกไม่รู้คิดอะไรอยู่ๆก็แบบเปลี่ยนดวงตานั้นนะครับ แล้วก็มาเป็น มาทำเป็นดวงตาเหมือน เอ่อกี่เหรียญนะ หกเหลี่ยมประมาณนั้น ก็มันก็ดูแปลกไปอีกอย่างนึงแต่ก็ดูแบบ <laughs> ยังไงไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสวมกันเลยนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าหัวเนี่ยตั้งแต่ อี พี แรกนะครับ ผมปรับสเกลค่อนข้างใหญ่เกินไปนะครับ ถึงแม้แบบว่าทรงด้านข้างพอดีแหละ แต่ความสูงอ่ะมันรู้สึกมันจะใหญ่เกินไป ซึ่งก็ก็เลยจะมาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าผู้ติดตามผมครบ หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่ ผมจะทำการแจกหมวกไฟ เอส ไอ ซี นี้ทันทีเลยนะครับผม อ่า เพราะว่าผมจะทำใหม่ด้วย เพราะว่าจะเก็บไว้มันก็ เดี๋ยวพวกแบบว่าฝุ่นเกาะอะไรประมาณนี้ แล้วแบบว่าถ้ามีหัวใหม่แล้วหัวเก่าเดี๋ยวมันน้อยใจก็เลยแบบว่าเออแจกดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเลยนะครับ ก็สวมไปได้เลย อืม หมุนโชว์ให้ดูสักรอบก่อนนะครับ ซึ่งหมวกนี้นะครับจะมองเห็นชัดมากนะครับ เพราะว่าจะมีร่องแต่ละร่องครับ ผมกะร่องไว้นะครับ แล้วก็เฉียนออกนะครับ เพื่อที่แบบว่าดวงในส่วนของมุมมองดวงตา มันจะได้มองเห็นออกมาชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อืม เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนนะครับ เพราะว่าหายใจไม่ออกเหมือนเดิม ไม่ว่าจะทำมาใหม่สักกี่ใบหรือทำเยอะแค่ไหนนะครับ มันก็ยังร้อนเหมือนเดิม <laughs> อ่า รู้สึกก็ชอบอ่ะ เพราะว่ามันดูแบบแปลก แปลกแนวดี มันดูแบบคล้ายๆกันดั้มผสมเข้าไปด้วยนะครับ อ่า อืม เอาละครับ สำหรับหมวก Mask Rider Faiz เอ ไอ ซี อี พี ที่สองนะครับผม ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าท่านไหนมีข้อมูลที่อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับผม หรือไม่ก็สามารถทักหาเฟซส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวไว้ทางด้านคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Iron Man Junior Project ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้ผม Iron Man Junior Project ขอขอบพระคุณครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ